สวัสดีครับครับเมนูวันนี้นะครับเราจะมายำหอยนางรมกันนะครับ ครับวัตถุดิบนะครับก็มี
จะหอยแครงนะครับ
หอยนางรม หมูยอ อันนี้เป็นหอมแดงครับ ตะไคร้ มะนาว อันนี้จะเป็นสะระแหน่กับ
กับอะไรกับเพื่อน
ผักไผ่
ผักแพ้วครับ
นั่นนะครับภาษาไทยเรียกผักแพรวครับ อันนี้จะเป็นต้นหอมครับ ครับต่อไปเรามาทำกันได้เลยครับ
ครับใส่น้ำปลาก่อนนะครับ น้ำปลาก่อนจะหมดสปอนเซอร์เข้าคำแต่ครับ
ใส่ลายเก็บครับ
ครับน้ำปลา1จ้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เขย่าก่อน
ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้านะครับ
วอร์มคอกันนะครับ เสร็จแล้วก็น้ำปล
เพื่อความอูมามิ
า5นะครับ2จ้อนครับ
สอจ้อนล่นครับ
น่ากินมากเลยครับ กลิ่นปลาร้านี่หอมเลยครับ
เสร็จแล้วเขาก็ พริกครับ มีดอยู่ไหนก็ครับ
ต่อไปใส่พริกนะครับพริกผง
ภาษาเมืองเขาหมายว่าพริกป่น
พริกป่นนะครับพริกป่น
ภาษากลางเขาหมายจะได้ก็ครับ
พริกผงครับ
จะรับกันเหรอ
พริกแล้วแต่ชอบเลยนะครับใครชอบกินเผ็ดก็ใส่เยอะได้ครับผมจะใส่พอดีพอดีนะครับ
เสร็จแล้วเขาก็ใส่
ต่อไปก็ใส่ ตะไคร้ครับ ต่อไปก็หอมแดง
หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็คนนิดนึงครับ
เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่
แล้วก็ หยอดน้ำนิดนึงครับน้ำเป็นน้ำต้มสุกนะครับ แล้วก็คนครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะนาวนะครับ
มะนาวแล้วแต่ชอบเลยนะครับ แต่ผมจะใส่เยอะๆเลยนะครับ
จะใส่แค่ 3กีบก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินนะครับ เสร็จแล้วเราก็แกะข้าวคั่วนะครับ
นี่ครับ
เพื่อความหอมนะครับ
วัตถุดิบลับของเรานะครับ ที่เด็ดเลยนะครับตัวนี้ ข้าวคั่ว
จะใส่ประมาณครึ่งช้อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่อันนี้นะครับต้นหอมผักชีครับใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่ ใบอะไรนะครับเชฟ
ใบ สะระแหน่กับผักแพรวนะครับ เพื่อความหอมนะครับ น่ากินมากเลย
เสร็จแล้วก็ชิมรสนะครับ ให้เชฟหลิวชิมหน่อยครับ
ไม่ลืมใส่ผงชูรสหรือเปล่า
นี่ ใส่แล้วเวียงแล้ว
อ๋อผงชูรสเราไม่ต้องใส่นะครับ
จะชิมแล้วนะครับผม
เป็นไงบ้างครับ
10 นิ้วนะครับอร่อยมาก
ครับ
เขาจะแต่เป็นยังไง ส้ม เค็ม
พี่หอยขอเลย
บอกแล้วมันหมูมีน้ำตาลเนี่ย
ถ้ามันเค็มก็เราก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีกนิดนะครับ หรือผงชูรสก็ได้นะครับ
มันบอกค่อยเค็มนะถ้ามีน้ำตาลตัดหน่อยค่ะจะบอก
อายิโนะโมโตะ
คำหนึ่งใส่คนหน่อย ไม่เอาเร็วน้ำตาลตัดหน่อยค่ะจะบอกเนาะ
เพิ่มข้าวคั่วอีกนิดนะครับ
ขอน้ำต้มสุกหน่อยครับ
แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกไปอีกนิดนะครับ เพื่อ ให้เค็มน้อยลง
เป็นหัวเก่าเค็ม
คงจะเค็มเพราะน้ำปลาร้าแหละครับ ใส่เยอะไปหน่อย
นี่เลย
ลองชิมอีกรอบสิครับ
เชฟ ชิมนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
ขอ เปรี้ยวอีกนิดนึงนะครับ มะนาววิกเนี่ย
อื้อหือ
โอเคครับ
กลิ่นหอมเลยครับผม
พอก็หัวขี้เราขนาดไหน นะครับเรียบร้อยครับ
ครับ เรียบร้อยครับ
กับแก้มกับแก้ม
นี่นะครับ ดูใกล้ๆ น่ากินมากเลยครับ ครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ ติดตามด้วยนะครับ ว่า EP หน้าเราจะทำเมนูอะไรกัน สวัสดีครับ
ล้ำหูมาล้ำหู